เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่ถ้ามีเศษอาหารที่เหลือทิ้งหรือว่า ทานแล้วเหลือนะครับก็เอามาใส่เครื่องนี้ แล้วภายใน 24 ชั่วโมงก็กลายเป็นปุ๋ยให้เราไปใส่ต้นไม้ได้ครับผม ถ้าที่ผมตัดสินใจใช้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมต้องการที่จะให้สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับลูกนะครับคือเราไม่อยากให้มีแมลงวันหรือว่ามีหนูนะครับแมลงสาบอะไรต่างๆภายในบ้านนะครับเราก็ลงทุนครับกับการสร้างสุขอนามัยตรงนี้ให้กับครอบครัวครับผม ตัวนี้ใช้ได้ 2 กิโลต่อวันนะครับ ลักษณะของปุ๋ยนะครับที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะฮะก็จะเป็นแห้งๆร่วนๆแบบนี้เดี๋ยวเราเปิดฝาตรงนี้ออกมาให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยที่ใช้อยู่นะเมื่อวานนี้ยังใส่อาหารอยู่เลยนะครับภายใน 24 ชั่วโมงก็จะกลายเป็น ปุ๋ยที่เราแห้งร่วนแบบนี้พร้อมใช้แบบนี้ได้เลยครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว 10 กิโลนะครับตัวนี้ก็จะรองรับนะครับคนได้จำนวนเยอะขึ้นนะระบบการทำงานเหมือนกันเลยเพียงแค่ตัวเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นนะ ลักษณะปุ๋ยก็จะเป็นแบบแห้งๆร่วนๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นออกมาครับ หลักการที่ถูกต้องที่สุดคือทานให้หมดนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทานไม่หมดจริงๆเนี่ยนะครับเก็บไว้หลายวันมันก็อาจจะเน่าเหม็นเนาะนะฮะก็สามารถเอามาใส่เครื่องนี้ได้นะครับผมก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรสิ้นเปลืองอีกแล้วในการใส่จุลินทรีย์เพิ่มเติมนะครับใส่แค่ครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็เลี้ยงเขาไว้ครับ2 ปี 3 ปีแล้วก็ใส่อาหารเลี้ยงเข้าไปให้เจริญเติบโตขึ้นมาครับผมก็เป็นความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เราไม่ต้องเอาไปทำปุ๋ยหมักที่นอกบ้านนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากให้สะดวกสบายของเราก็มาใช้ตัวนี้ภายในบ้านก็ได้ครับผมครับ